สวัสดีครับ สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวลาวพาเลาะ Channel คือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พามาเลาะทางพุทธมณฑลสาย 2 พี่น้องเอ้ย มาพุทธมณฑลสาย 2 จุดหมายมื้อนี้คือ กินกับก้อยพี่น้อง กินกับก้อย เดี๋ยวให้เบิ่ง แทนแทน แน่ ร้านนี้เลยพี่น้องเอ้ย กินกับก้อย แล้วเฮาก็ได้สั่งอาหารมาแล้วพี่น้องนี่ แทน อันนี้คือกับข้าวพลขับเลยพี่น้องเด้อ โอ้ หน้าตาเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หน้าตาเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง กะเพราทะเล กะเพราทะเลพี่น้อง กะสิรวม กะเพราทะเลกะสิรวมหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือร้านกินกับก้อยพี่น้อง กินกับก้อย บ่แม่นก้อยลาบเด้อพี่น้อง มันเกี่ยวกับอาหารทะเลพี่น้อง พวกอาหารทะเลทั้งหลาย ร้านใหญ่ๆ ร้านมันมีสามบูธ แบบห้องกระจก กระจกเป็นสามห้องพี่น้องเอ้ย แบ่งเป็นสามโซนสามห้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เฮาออกมาชานเมืองมื้อนี้เนาะ มาเลาะชานเมือง มันก็เลย บรรยากาศมันก็เลยดีพี่น้อง พิกัดร้านกินกับก้อยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ ให้เบิ่งหน้าบ่าวลาวไปนำเด้อ เบิ่งหน้าตาบ่าวลาวไปนำพร้อม เบิ่งบรรยากาศข้างหลังพร้อมพี่น้องเอ้ย อ้าว สิประมาณนี้ แต่เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ถนนบ้านเพิ่น โอ้ คักหลายพี่น้อง คักหลาย งามๆ พี่น้อง ถนนพุทธมณฑลสาย 2 พี่น้อง มา โล่งคักขนาดเลย รถบ่ติดเลยพี่น้อง มาแป๊บเดียว 38 กิโลพี่น้อง วิ่งมา 40 โลพี่น้อง 40 กิโล บ่ได้ขึ้นทางด่วน แต่ว่ารถมันบ่ติดพี่น้อง วิ่งจวดเลยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้พี่น้องเอ้ย คักหลาย ถนนงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่าแสงมันบ่ค่อยสว่างปานใดพี่น้องเนาะ มันเนื่องจากว่ามันค่ำแล้ว ประมาณ 6 โมงแล้วตอนนี้ ก็จะให้เบิ่งประมาณนี้พี่น้องเนาะ นี่ ร้านเพิ่น โอ้ เมฆอยู่บนท้องฟ้าก็งามหลายพี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆเป็นจุดๆๆๆๆ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเพิ่นสิว่าเห็ดปวกสิออกอีกแล้วนี่ ลายเห็ดพี่น้อง ลายเห็ดสิว่าเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ ความเชื่อของโบราณโบราณเพิ่นก็บ่ว่ากัน ไผเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง เนี่ย นี่ร้านเพิ่นอยู่ข้างในพู้นพี่น้อง หม่องหลอดไฟน่ะ ร้านมันสิมีสามบูธอยู่หั่น เป็นสามบูธพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็รถตู้คู่ใจพี่น้อง ถึงไหนถึงกัน ขอแค่มีน้ำมันในถังมันว่า จวด ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือรถตู้คู่กายข้าพเจ้า ไปไสไปกัน แต่ก็ยังมี BM อีกคันหนึ่ง CD7 ยังมี BM CD7 อีกคันหนึ่งพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศในการเดินทางมาในครั้งนี้ก็สิพบพ้อกันประมาณนี้พี่น้องเนาะ จั่งใดก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เพราะเนื่องจากว่ามันบ่มีเนื้อหาสาระหยังให้ถ่ายหลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายในระหว่างที่นั่งรถมาเนาะ อันนี้คือถ่ายมาฮอดร้านแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปในการเดินทางของเฮากันเนาะ กันสิลาไปสันข้าวกันบัดนี้ กับข้าวเย็นมาแล้วพี่น้อง กับข้าวเย็นมาแล้วนี่ โอเคพี่น้อง สบายดี